ค่ะวันนี้เราจะมาสอนหาอีตัวนี้เลยสองตัวก็คือเป็นเออคัพเค้กแล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ เราจะมาสอนกันเลย ออกก่อนนะออกก่อน ให้ทุกคนเนี่ย ให้ทุกคนเนี่ยกดไปตรงนี้เลยนะจึ๊บ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนมาข้างล่างนะคะ จนกว่าจะเจอนักพัฒนา จีจีจี นี่ค่ะ กดไปเลยคิว ให้เนี่ยทุกคนเนี่ยกดเข้าร่วมกลุ่มเลยนะคะ แค่นี้ค่ะ เราก็ได้ ให้ทุกคนเนี่ยก็กดเข้าไปในแมปเลยนะคะ แต่ทุกคนก็ยังไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมมันยังไม่ได้ทำไมมันยังไม่ได้นะคะ ทุกคนยังไม่ต้องตกใจเลย รอดูก่อน เดี๋ยวให้ทุกคนกดไปที่ตรงนี้ก่อนนะคะ เข้าร่วมกลุ่ม กดตรงนี้ แล้วก็กดรับรางวัลเลยนะคะ และทีนี้รอรอรอแล้วก็จะได้แล้ว แค่นี้นะคะ เย้ บ๊ายบาย